สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจานะครับ วันที่ 30 กรกฎาคม 2567 วันนี้ตื่นขึ้นมานะฮะ ได้ติดตามเรื่องราวข่าวของพี่น้องชาติพันธุ์ในประเทศเมียนมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวไทยใหญ่ เราตื่นขึ้นมาวันนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก อันเนื่องมาจากภาพที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้เนี่ย เป็นภาพที่น่าสลดหดหู่ครับ จากการเกิดภัยสงคราม การสู้รบระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์และทหารพม่า ไม่ว่าจากลาเซียวน้ำลันนะฮะไล่ลงมาเรื่อยๆ น้ำกำน้ำจางนะฮะจนณบัดนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวไทยใหญ่ ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ก็ต้องหลบลี้หนีภัยสงครามจำต้องหนีออกจากบ้านด้วยน้ำตา ลูกเล็กเด็กแดงเป็นที่น่าสงสารจำเป็นต้องออกจากบ้าน เพราะเกรงว่าจะถูกทางทหารพม่านะนำเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิด และลูกเล็กเด็กแดงก็จะเสียชีวิต เพราะเขาเริ่มไม่มีคุณธรรม เริ่มไร้คุณธรรม ผมเคยบอกไว้นะครับว่าให้จับตาดูมินอองไลน์จะทำแบบเนทันยาฮู เพราะเนทันยาฮูเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลโรงเรียนนะฮะแม้แต่ค่ายอพยพ เขาทิ้งระเบิดใส่ ตายนับพันนับหมื่นนะลูกเล็กเด็กแดง แต่พอตัวเองโดนบ้างเนี่ยนะก็โวยวายว่ากลุ่มฮิซบุลเลาะห์กลุ่มฮามาสกลุ่มปาเลสไตน์นะไร้คุณธรรม แต่ที่ตนเองทำไม่มีใครพูด แม้แต่อเมริกา ตรงนี้ไม่ได้ว่าอเมริกานะฮะแต่พูดถึงให้ฟัง ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะฮะเราได้เห็นภาพภาพหนึ่งคือสงครามในเมียนมาแล้วเรากลับมามองย้อนดูประเทศไทย ประเทศไทยก็เกิดสงครามอยู่ในขณะนี้นะฮะสงคราม3ด้าน ด้านที่หนึ่งเลยคือสงครามเกี่ยวกับเรื่องของการเชิดชูนักโทษ สงครามทางการเมือง ที่วันๆเอาแต่คิดว่ากูจะรวมกับพรรคนั้น มึงจะรวมกับพรรคนี้นะเพื่อที่จะให้อำนาจนั้นคงดำรงคงอยู่ให้กับกลุ่มของตนเอง ไม่เคยมีเรื่องใดที่เกี่ยวกับประชาชนเลย ไม่มีเรื่องใดที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนหรือคนชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศนี้ มีแต่เรื่องของอำนาจกับอำนาจเท่านั้น นี่คือสงครามทางการเมือง สงครามจุดที่สองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือการแข่งแย่งชิงอำนาจ ระหว่างพรรคบางพรรคที่พยายามที่จะเดินหน้าล้มเจ้าให้ได้ นะฮะ แล้วก็พยายามที่จะมีการใช้กฎหมายใช้กฎหมู่ นะครับเป็นการพยายามที่จะ สร้างปัญหาให้เกิดความปั่นป่วน แล้วก็อ้างว่านี่แหละการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ถ้าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วกัดกันอย่างหมูอย่างหมาเนี่ยนะฮะกูว่าแม่งเผด็จการดีกว่า นะฮะ ประเทศไทยจะปกครองด้วยระบอบอะไรก็ได้ขอให้เกิดความสงบสุขให้ประชาชนมีเวลาทำมาหากินให้รัฐบาลหันมาดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นั่นคือการปกครองที่ประชาชนต้องการครับ แต่ถ้าปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วกัดกันแย่งกันทอดทิ้งประชาชน อย่างที่กำลังเกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ย นะ เราไม่ต้องการครับ สงครามจุดที่3ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย นั่นก็คือสงครามเกี่ยวกับเรื่องของการค้าและก็ความมั่นคง การค้าเศรษฐกิจกำลังทรุดโทรม พ่อแม่พี่น้องประชาชนกำลังอดอยากกำลังจะอดตาย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็น ผู้ค้ารายย่อย รวยอยู่ที่ผู้ค้ารายใหญ่ นะฮะแม้แต่เงินดิจิตอลก็เข้าสู่พ่อค้ารายใหญ่ นั่นคือสงครามที่ทำให้ประชาชนกำลังจะอดอยากกำลังจะอดตายซึ่ง ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทย แต่บัดนี้กำลังจะเกิดขึ้น เพราะสงครามการสู้รบกำลังดำเนินการอยู่รอบด้าน แล้วก็จับตาจีนอาจจะรบใกล้กับอ่าวไทยเพื่อที่จะ ยึดไต้หวัน พม่าก็รบกัน นะฮะเขมรก็ขุดคลอง นะ ลาวก็พยายามแซะไทยทุกวัน ตรงนี้เนี่ยนะฮะเราต้องเปิดตามองครับ เราจะปล่อยให้ผ่านไปวันวันหนึ่งไม่ได้ ทั้งหมดนี้กระทบเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง แล้วการไหลทะลักเข้ามาของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ที่หนีการสู้รบจากประเทศเมียนมา เข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะมากมาย แต่รัฐบาลไม่เคยที่จะ วางแผนดูแลแก้ไขปัญหาตรงนี้ โยนให้แต่ทหารดำเนินการ นะครับและงบประมาณมีให้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ จริงๆเรื่องนี้มหาดไทยต้องเป็นพระเอกมหาดไทยต้องจับคู่กับทหาร นั่นก็คือการสำรวจนะ 5 กลุ่มอย่างที่ผมว่าแต่มาถึงเวลานี้ไม่มีการสำรวจคนเก่าคนใหม่ปะปนกันไปหมด บัตร10 ปีที่ขอไว้ที่ตามกฎหมายที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยนะ อยู่ก่อนปี 48 หลังปี 48 เนี่ย ไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ปล่อยให้กลุ่ม มิจฉาชีพร่วมกับข้าราชการบางกลุ่มบางพวกไปเที่ยวหลอกลวงทำบัตรนะบัตรปลอมกัน เยอะแยะมากมาย นะเงินเป็นหมื่นๆล้าน แต่รัฐบาลก็ไม่ใส่ใจ กระทรวงมหาดไทยก็ไม่สน ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นการทำบัตร10 ปีที่ไปยื่นขอไว้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดำเนินไปตามระเบียบระบบไม่มีวันที่จะได้ในรัฐบาลชุดนี้ นี่คือความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและคนชาติพันธุ์ครับ และกลุ่มที่ขอสัญชาติไว้ขนาดนายกสั่งมันยังไม่สนใจมันยังไม่ทำเพราะถือว่าคนละพรรคคนละพวก นี่แหละคือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยประชาชนไม่ได้อะไรแต่พวกมันได้อำนาจ ดังนั้นผมจึงอยากจะบอกว่าถ้ามีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยนะ ออกมา เป็นด่านหน้าเข้าหาประชาชน แล้วรับเอาความทุกข์ของประชาชนนั้น มาร่วมกันแก้ไข ร่วมกันจี้ไปทางรัฐบาลให้ดำเนินการถ้ารัฐบาลไม่ดำเนินการกระทรวงใดไม่ทำงานก็ออกมาเปิดโปงกระชากลากไส้ ผมเชื่อเหลือเกินว่า ท่าน จะได้ความเห็นอกเห็นใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน สมัยหน้ามีการเลือกตั้ง ก็จะได้ ความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะท่านไปช่วยเขาก่อน ในขณะที่เขามีความทุกข์ แต่ไม่ใช่ว่าถึงเวลาแล้วก็หิ้วเงินไป แล้วก็บอกมาว่าผมจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเกิดเขาย้อนถามว่าแล้ว 3-4 ปีที่ผ่านมาท่านทำอะไรบ้างก็จะตอบเขาไม่ได้ นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นครับ ดังนั้นวันนี้กับผมเต่านินจาจึง มีความ เศร้าเสียใจ จากภาพเหตุการณ์ที่พ่อแม่พี่น้อง ต้องหนีออกจากบ้านต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องของตัวเอง หอบลูกเล็กเด็กแดงหนีภัยสงคราม ของพี่น้องชาวไทยใหญ่ สิ่งเดียวที่ทำได้ณเวลานี้ก็คือให้กำลังใจ และแน่นอน เราเองก็พยายามตั้งรับ ในฐานะที่เราเป็นสื่อ ในฐานะที่เราเป็นประธานมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา ก็พยายามเรียกร้อง กับพ่อแม่พี่น้องที่พอจะมีจะกินนะ ขอบริจาคเสื้อผ้าข้าวสารอาหารแห้งเพื่อรองรับช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหล่านี้ นี่คือสิ่งที่เราทำ และเราอยากให้มีนักการเมืองพรรคการเมือง ทำอย่างที่เราคิดทำอย่างที่เราทำ เพราะนั่นคือการช่วยเหลือนั่นคือการดูแลแก้ไขปัญหาแม้ไม่มากก็ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลย เพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อชาตินะ และถ้ารัฐบาลยังเป็นอยู่อย่างนี้จับตาสิงหานี้ครับอาจจะมีการเคลื่อนไหว ลงถนนเมื่อไหร่ผมเต่านินจาหนึ่งคน ยินดีที่จะร่วม ยินดีที่จะไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เพราะถ้าทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เราพร้อมที่จะพลีชีพ และถ้าทำเพื่อความสงบสุขของบ้านของเมือง เพื่ออนาคตของลูกหลานของเราในวันข้างหน้า เราก็พร้อมที่จะเดินชน เท่าที่เราจะสามารถทำได้ นี่คือความในใจของกระผมเต่านินจา ที่ออกมาพูดในวันนี้ครับ
ไหซุงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2024 นะคะ แล้วเราก็ตัดสินใจกันเรียบร้อยแล้ว เราจะออกจากน้ำลันชั่วคราว เพราะว่าทหารกลุ่มหนึ่งมาถึงที่น้ำลันแล้ว แล้วก็ทหารพม่าก็เช่นเดียวกัน แถมกำลังมาเรื่อยๆ แล้วก็เลยกลัวว่าจะมีปัญหาที่น้ำลัน หรือจะมีการสู้รบกันเหมือนที่ลาเซียว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเราต้องหลบไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้เราเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เป็นเวลาเที่ยง 40 กว่านาที ใกล้จะบ่ายโมงแล้วนะคะ เราเตรียมกันทั้งวันเลย จริงๆก็เตรียมกันมาหลายวันแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ถึงเวลาออกจากบ้านจริงๆแล้ว คิดแล้วก็เศร้า <laughs> แต่ก็ ตรงความลำบากก็จะเป็น ตอนที่เรามีเด็กนี่แหละ คิด ให้ก็ให้คุ้มก็ให้คุ้ม ตอนนี้เราออกจากน้ำลันเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ เมื่อเลียวเป็นข้ายาม1 โมงครึ่งแล้วค่ะ ออกตีน้ำลันเดี๋ยวก็เมื่อเลียวก็มุ่งหน้ากว่าตั้งตองลาวกว่าตั้งตองลาวเมืองกึ๋ง ตอนนี้เรากำลังไปทางตองลาวเมืองกึ๋งนะคะ เรามากัน กี่คนเลย พี่แสง แล้วก็หลานสิงทุน สิงทุน แสงยุ่ม แล้วก็โมกับลูกน้อย ลูกเราเพียง 3 เดือนเอง นี่คือออกเดินทาง ครั้งแรก สุดยอด ไม่คิดว่าจะได้ออกเดินทางแบบนี้ ออกข้าวตั้งปอกอันตั้งสุดก็เนี่ย ใจแรงเมือง ออกข้าวตั้งปอกอันตั้งสุด ออกข้าวตั้งเนี่ยมันจะว่าก่อนเลยฮะนะเงืองแวโซข้าวนี่ค่ะ ที่น้ำลันค่ะ Love you, Daddy.
I love you, Nana.
Oh, I love you, Nana.
I love you, Dada.
I love you, Daddy.
I love you, Daniel. I love you, Nana.
Oh. หลังจากเราเดินทางมาถึงที่วันลีนะคะ เราได้เห็นรถออกจากน้ำลันกันมาแบบเยอะมากๆเลย
โอ้นี่เขาไปทางไปทางหนองวัวโอ้ขึ้นน้ำหนัก
จริงๆตั้งแต่เช้าเลยเนาะจะเห็นรถออกจากวันน้ำดันแล้วก็บางคันก็มาจากทางไกลเลย
ใช่ใช่ นั่นคือกาสีขาว
ออกแบบเยอะมากค่ะ
ในกาสีขาวประเทศไทย
จะมีพี่น้องไทยบอกว่าทำไมไม่หนีมาทางไทย <laughs>
นี่แค่นี้ก็ถือว่าลำบากมากลำบากมากนะ
พี่แสงบอกว่าหนีแค่นี้ก็ถือว่าลำบากมากแล้วลำบากจริงๆเพราะเรามีลูกเล็กใช่ไหมคะเราจะไปไหนไกลไม่ได้เลย ขออยู่แถวๆนี้ดีกว่า ถ้าหากว่าหนีใช่ไหม มีประเทศไทยเขาต้อนรับอันเนี้ยพี่น้องอะไรนะผู้หลบ ผู้ลี้ภัยอ่ะ
ก็ดีแต่ว่า
แต่ก็ตอนนี้คือเยอะพอสมควร เยอะมากเยอะเกินที่จะรับได้พี่แสงบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็เกรงใจ
การใจคนที่เขาลำบากมากๆไง
เออ เรายังได้อยู่เนาะ
แล้วเนี่ย
เรายังได้อยู่ถ้าหากว่าไม่ได้จริงๆเราแน่นอนค่ะจะเข้าประเทศไทยทันทีเลย
เมืองใต้ปอดทอง
ตอนนี้เราเข้ามาในรัฐฉานใต้แล้วนะคะ
ก็จ้าไม่หรอก
เข้ามาถึงปราสาทนะกำเนิด
เรา
มันตันหูตัวมูตัว นั่นหัว
มาถึงที่วันพักขี้ก็ฝนตกค่ะเรามาถึงที่หมู่บ้านพักขี้ฝนตกนะคะ ระหว่างทางที่เรามาฝนไม่ตกเลยแต่แดดร้อนมาก มาถึงแถวนี้ก็ถนนเริ่มลำบากเลย เพราะว่ามีรถจอดอยู่นะ
อืม
รถเขาเป็นอะไรไม่รู้
ไม่เป็นอะไรหรอก
รถเขาเป็นทางกอมหัวป่ายาไม่ที่กอมหัวว่ะ เพราะว่ารถติดโคลนปะ
ใช่
จะไปได้ไหมคิดว่าไปได้ไหม
ไปได้เลย
ไปถึงค่ะ นางลีลีโลโกยันเนาะ
ไม่จุงกะ
ไม่ซึ้งค่ะ รถติดยาวจนถึงโน่นเลยอ่ะ
มามี
ขึ้น
มามี
เอียง
มาไปเข้าเครื่องไฟเนี่ย
ไม่ดูดูดูอ๋อถนนตรงนี้มันลื่นเกินก็เลย
ก็รู้
ถ้าเป็นรถโฟร์ถ้าเป็นรถ เล็กก็จะไปลำบากหน่อยไป สาธุขอให้ไปได้ นี่ซ้อมเส้นในก็จะเป็นอันป่นพักกี้มาค่ะเพราะว่าป่นพักกี้มาเนี่ยมันจะมีหลินของตัง แถวนี้ก็ลำบากมากเลยถ้าเป็นรถเตี้ยนี่คือ อาจติดโคลนเลยก็ได้
รถได้อย่างเดียวไม่ได้คือมันต้องมีโควีอ่ะ
ต้องมี four wheel ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ four wheel นี่ไม่น่าจะได้เนาะ
ไม่มาไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ เรารอประมาณ10 นาทีอะโชคดีมากเราไม่ได้รอนาน กำลีหำอะไรไปหึง
นายก
เออ อ๋อนี่ เดี๋ยวเรามาดูบ้านที่เรามาเช่าอยู่นะคะก็จะเป็นแบบนี้ หลานกำลังทำความสะอาด หิ้งพระก่อนอื่นเลยก็จะเปลี่ยน ดอกไม้บนหิ้งพระก่อนแล้วก็ทำความสะอาดแถวๆนี้ นี่บ้านที่เรามาอยู่ก็กว้างพอสมควรสำหรับเรา 4-5 คนก็ได้อยู่ค่ะแล้วก็จะนอนกันตรงนี้เลยอยู่แล้ว ถ้าเป็นในบ้านนะคะแขกเขาไม่ให้นอนในบ้านเพราะว่าเจ้าของไม่อยู่เจ้าของไปประเทศไทยได้ข่าวว่าน่าจะอยู่ชลบุรีด้วยนะคะคนลุงบอก นี่น่ารักมากที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะไฟฟ้าก็จะมาแค่เป็นบางครั้งเท่านั้นเอง ก็จะเป็นไฟจากเครื่องปั่นน้ำ เฮ้แสงยุ่ม เล่นสังคา เล่นสังคา แสงยุ่มเล่นสัง อ๋อนี่เหรอ แรงมึงอ่ะ <laughs> ไม่ดื้อเลยระหว่างทางก็จะงอแงนิดหน่อยครับไม่ซุ้มค่าไหนลูกเนาะ <laughs> ไปมือ เขานอนในลูกคำน่ะ
มาขี่
เขานอนในน่ะ
เดี๋ยว
เพราะแทน2-3 วันเขาจังเมื่อเนาะ เนาะ
เนี่ยลูกเนี่ยว่าแต่ผมเนี่ย
มืดมากที่นี่มีไฟฟ้าแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ก็ที่น้ำลันนะคะมีแต่คนออกมาเยอะมากเลยบางคนก็ไปทางเมืองกึ๋ง ปางหลงไล่คาตองจีนบางคนก็ไปยังเขตของมันเดเลย่างกุ้งแล้วก็เขตที่ใกล้ๆกับแถบน้ำลันนะคะตามหมู่บ้านต่างๆนะคะ เฮ็ดเลยเลย แล้ว ในคลิปนี้มาพักผ่อนก็แล้วกันนะคะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ ส่วนได้ข่าวว่าที่น้ำลันนะเมื่อกี้ในช่วงเวลาประมาณบ่าย 4 โมงเย็น วันที่ 28 ตุลาคม 2024 มีการสู้รบใกล้ๆกับน้ำลันนะคะ ก่อนที่หมู่บ้านก่อนจะถึงที่น้ำลันนะคะ น่ากลัวมาก พี่สาวโทรมาบอกอยู่ แต่เขาก็อยู่ในบ้านกัน ตอนนี้ที่บ้านคือจะมีพี่สาวเฝ้าบ้านแค่หนึ่งคน แล้วก็มีญาติหลานๆอีกหลายๆคน ถ้าหากว่าเขาไม่มีเด็กเล็ก ไม่มีเด็กเล็กก็พร้อมที่จะหนีทันทีถ้าหากเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าเรามีเด็กเล็กเราก็เลยต้องมากันก่อนค่ะ ปกติทุกปีเวลานี้เราจะได้กลับนานาง แต่ว่าปีนี้เสียดายมาก เราไม่ได้กลับไปที่นานาง แต่ไม่เป็นไร รอดูอีกหน่อย ถ้าหากว่าสถานการณ์คลี่คลายลงก็อาจจะได้กลับไป ถ้าหากว่าสถานการณ์ยังไม่ปกติเราก็อาจจะยังไม่ได้ไปแล้วนะคะ ที่นานางหลายๆท่านเลยถามเข้ามาบอกว่าปลอดภัยไหม ทุกคนเป็นอะไรไหม ส่วนที่นานางปลอดภัยดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่นานางไม่ แต่ว่าสัญญาณจะถูกตัดเป็นช่วงๆ ก็เลยทำให้ติดต่อกันลำบากหน่อยค่ะ